มีเหตุการณ์เศร้าสลดเกิดขึ้นที่ออสเตรียค่ะ มีเหตุการณ์การกราดยิงเกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่ง เหตุการณ์การกราดยิงในโรงเรียนแบบนี้ถ้าเป็นที่อเมริกาเราอาจจะได้เคยได้ได้ยินข่าวแบบนี้อยู่เนืองๆนะคะ แต่สำหรับในออสเตรียแล้วก็ ดูเหมือนว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะมีความปลอดภัย เหตุการณ์นี้จึงไม่ใช่เหตุการณ์ที่มันปกติมากนัก แต่ว่าเหตุการณ์นี้ถือว่ารุนแรงมากนะคะ เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตตอนนี้อย่างน้อย สิบ คน ส่วนมือปืนก็ ฆ่าตัวตายนะคะ เหตุการณ์นี้กราดยิงเกิดขึ้นที่โรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งหนึ่งในเมืองทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศออสเตรียค่ะ เมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น หลังจากเกิดเหตุก็มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่า สามร้อย นายไปยังที่เกิดเหตุนะคะ รัฐมนตรีมหาดไทยของออสเตรียเปิดเผยว่าความรุนแรงของเหตุการณ์ในครั้งนี้ ตอนแรกเนี่ยมีมีผู้เสียชีวิต เก้า คน ในจำนวนนี้เป็นผู้หญิง หก คน แล้วก็ผู้ชาย สาม คน มีผู้บาดเจ็บ สิบสอง คนค่ะ แล้วก็มีผู้ที่บาดเจ็บสาหัสด้วย ก่อนที่สื่อท้องถิ่นจะรายงานในภายหลังว่า ผู้หญิงหนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บ หนึ่ง คนไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ ทำให้ตอนนี้ยอดของผู้ที่เสียชีวิตนั้นเพิ่มขึ้นก็คือเท่ากับ สิบ คนนะคะ ผู้ก่อเหตุนั้นได้ยิงตัวเองเสียชีวิตในห้องน้ำของโรงเรียนหลังก่อเหตุค่ะ ผู้ก่อเหตุมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ไม่ได้เปิดเผยชื่อนะคะ เป็นชาวออสเตรีย อาศัยอยู่ในภูมิภาคนี้แหละค่ะ เป็นนักเรียนเก่า เคยเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้แต่ไม่ได้จบจากที่นี่นะคะ โดยตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนว่าเหตุจูงใจของการก่อเหตุนั้นคืออะไร ข้อมูลที่มีขณะนี้ชี้ว่าผู้ก่อเหตุใช้ปืนสองกระบอกในการก่อเหตุ ซึ่งทั้งหมดได้มาอย่าง <coughs> ขออภัย <coughs> ทั้งหมดนั้นได้มาอย่างถูกกฎหมายค่ะ รวมทั้งมีใบอนุญาตครอบครองปืน ขณะที่สื่อท้องถิ่นก็รายงานว่าผู้ต้องสงสัยใช้ปืนพกแล้วก็ปืนลูกซองในการก่อเหตุด้วย เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าผู้ก่อเหตุนั้นไม่เคยก่อเหตุความรุนแรงใดๆนะคะ ขณะที่นายกของออสเตรียก็ประกาศไว้อาลัยเป็นเวลา สาม วันค่ะ โดยบอกว่านี่เป็นวันที่มืดมนในประวัติศาสตร์ของประเทศ และเหตุการณ์กราดยิงนี้เป็นโศกนาฏกรรมของชาติ นอกจากนี้ยังมีการประกาศไว้อาลัยเป็นเวลา สาม วันด้วยนะคะ พร้อมกับสั่งลดธงครึ่งเสาที่ทำเนียบประธานาธิบดี ขณะที่ในวันนี้ สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นก็มีการยืนสงบนิ่ง ไว้อาลัยเป็นเวลา หนึ่ง นาทีทั่วประเทศด้วย ประชาชนก็ได้ทยอยกันไปบริจาคเลือดค่ะ ที่ศูนย์รับบริจาคเลือดภายในเมืองที่เกิดเหตุเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ โดยผู้ที่มาก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วบอกว่ารู้สึกสิ้นหวังเมื่อเผชิญกับโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ แล้วก็ที่มาบริจาคเลือดเพราะว่ารู้สึกว่านี่คือสิ่งเดียวที่จะสามารถที่จะช่วยได้ เหตุการณ์รุนแรงครั้งนี้ถือเป็นเหตุกราดยิงนองเลือดมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของออสเตรียที่เกิดขึ้นมาในระยะหลังๆค่ะ โดยเมื่อปี สองพันยี่สิบ เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิต สี่ คนนะคะ แล้วก็บาดเจ็บอีก ยี่สิบสาม คน หลังมือปืนกลุ่มหัวรุนแรงอิสลามก่อเหตุยิงในย่านสถานบันเทิงยามค่ำคืนในกรุงเวียนนา ส่วนปี สองพันสิบหก ก็มีเหตุมือปืนก่อเหตุยิงที่คอนเสิร์ต เหตุการณ์ในครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิต สอง คน บาดเจ็บอีก สิบเอ็ด คน แต่ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตถึง สิบ คนด้วยกันค่ะ แล้วก็บาดเจ็บ สิบสอง คน